สวัสดีครับผมเอกกิเอกกิคุงนะครับวันนี้ผมกับ Hitman Absolution Part ที่หกกันแล้วนะครับ อ่า โอ้โห รถเวทมึงนี่แบบสุดยอดจริงๆ อ่า นะ จิกรถเขาแล้วขับออกไป โอ้โห มึงนี่สุดยอดมากเลยเนี่ย โอ้โห วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ เซาท์ดาโกตา อ่า จิตกร อ่า โอ้โห โรงแรม อือหือ ทุกคนมี limit ไม่ว่ากระทั่งไม่ว่ากระทั่งคุณ อ่า เพราะว่าทุกๆคนก็ต้องตายนะประมาณนี้ฮะ ทุกๆคนมีขีดจำกัดตนเองนะครับผม อือหือ นะ แบ็คแฟครับ ย้อนเล่าความหลังในภาคของฉัน Welcome to South Dakota นะครับ มอลสมอล South Dakota นั่นเอง
See me? Yes,
อือหือ
yes, you.
ไอเบอร์ดี้ อ๋อเด็กเตอร์ฮะ ไอคนนี้เด็กเตอร์
So,
โอ
the infamous Birdie.
้ เบอร์ดี้เนี่ย
You better have a good reason for dragging me out here.
อื ม
Hey, I'm here to offer my services.
เยี่ยมมาก เลยเนี่ยเฮ้ย จะมาให้เนี่ยผมมา บริการเนี่ย
You see, this kidnapping of yours, I'm worried that you have no idea who you're up against.
มา เห็นไหม อ่า
Why, Birdie, I didn't know you cared.
ทำไมเบอร์ดี้
Take a closer look. Is this the face of a man I can trust?
ฉันไม่รู้อะไรเลยของนาย เนี่ย
Dom is dead.
ดอมตายแล้ว
Courtesy of the bald guy. Now that means you need a new man on the inside.
ใช่ อ่า แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาเข้ามาข้าง
And who's better out there than me?
ในเนี่ย แล้วใครล่ะ ที่ดีสุดอ่ะ
Am I right?
ฉันเห รอ
No, Birdie, you're not right.
ไม่เบอร์ดี้
'Cause see, I got the girl.
ไม่ใช่นะ
And that means I don't really need you now, do I?
เออ ฉันต้องการผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงเนี่ย
Wait, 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 wait now.
เดี๋ยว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 
Be cool, man.
เดี๋ยว
Come on, please.
โอเคโอเคโอเค
Listen. Look, you don't understand.
เดี๋ยวแป๊บนะฟังนะ ดูนะ ฉัน ไม่รู้
You want the highest bidder? Then you need me to engineer the drop.
เออฉัน ต้องการเบอร์ดี้ใช่ ไหมใช่เออ
That's what I do, man.
<laughs> Birdie, you think I can't make a simple trace on your phone call?
ฮ่า ไม่ เบอร์ดี้ที่คิด ว่าต้องการแล้วเหรอโอ้โห โอ้โห
Uh, it's a beautiful day.
อ่า วันนี้เป็นวันที่ดีจริงเลยเบอร์
Birdie,
ดี้เออใครนะ
now who is, uh,
เอ อ
the hell is her name again now?
เออ เธอชื่ออะไรอ่ะ
Uh, Jade.
เออเจด
Who's Jade?
ใครเจดวะ
Fuck you, man.
ไอ้ฟวยอ่า
That's the wrong answer.
เออฟังภาษาที่ผิดนะครับ
Damn, I love this country.
เออฉันชอบประเทศนี้จังๆอ๋อ
A man can become anything he wants to be, as long as he's got the brains and the cojones.
มันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยต้องการเนี่ย
Okay,
โอเค โอเค โอเค
okay, this is a low-level
โอเค หลอนเป็น
agency bitch.
คนภายในองค์กร
The agency?
องค์กรเหรอ
Are you telling me the agency's connected to Victoria?
บอกอะไร กูเนี่ย ฮะมันเป็นองค์กรเหรอ ใช่
Let him go.
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป โอ้โหมึงก็อ้วน จัง
These are very dangerous people, man.
โอ้มัน อันตรายมากๆนะเนี่ย
If you screw them over, they will find you.
ถ้านายจะไปตามหา เขาเนี่ย
But if you let me be the middleman...
เออ
Can't you see? If it meant enough to them to send a fucking hitman,
ไม่เห็นเลยไง นะ มันส่ง Hitman มันเนี่ย
don't you see she's gotta be worth millions?
เออ
Millions.
มันทำหลอนผู้หญิงคุณนะทำเงินได้เป็นล้านนะ
I'll take my chances.
โอ้ โอ้ you good
Oh, you're good this time, Birdie.
เออ
You've been very useful.
ดีนะวันดี
But if I see your weasel face again, I will bury you right here next to the Founding Fathers.
แต่ถ้า นายเห็นนายทิ้งนี่เนี่ย นะ สัญญาว่านะนายจะโดน
I can promise you that.
แน่ๆเลย
You know I will.
เออ นายรู้นะ
I'm cool.
เออ
I'm cool.
กูรู้ กูรู้
Think you're gonna cut me out of the action?
คิดว่า
Yeah, well, you got another thing coming, man.
มึงจะ ทำงี้ได้เหรอ เอ
I got a sorpresa for you.
อ มึงคิดว่ามันจะมาใช่ไหม ได้ได้ได้ เหนื่อยสินะ
In fact, I got a surprise for everybody.
โอเค กูมีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนอยู่แล้ว โอ้โห มีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนเลย นี่ก็มาถึง Hitman นะครับ นะ คือที่จริงมันพูดเนี่ย คือไอเด็กเตอร์เนี่ยมันคงคิดว่าองค์กรกับไอ Hitman อะพระเอกเราเนี่ย มันเป็นพวกเดียวกัน นะ แต่ตอนนี้คือเราต่างคนต่างอยู่แล้วสามฝ่ายนะฮะ นะ แต่เด็กเตอร์มันคิดว่าเราอยู่กับองค์กรอยู่ <laughs> นั่นเองนะครับผม นะ เข้าใจผิดกันเลยทีเดียว งาเรียบร้อยครับ ที่ไหนเนี่ย Welcome to Hope นะครับ Hope แปลว่าความหวังนั่นเองนะฮะ แหม ความหวังช่างอยู่ไกลแสนไกล และกูจะไปที่ไหนดีวะเนี่ย โอ้โห ไม่คิดไฟ ปึ๊บ อ่า เลนนี่ นะครับ ต้องไปตามหลักฐานนะครับ Welcome to Hope นะฮะ เป็นซีซั่น part ที่สองนาที โอ้โห อะไรอ่ะ กินฟรีถ้าคุณกินหมด เปิดมาเทศเลย โอ้โห ดูนี่ทำอะไรได้บ้าง อ่า นี่ก็มี นั่นก็มี เฮ้ย อะไรนะ
Rags from, man? Dead homeless guy?
ลุงลุง สูบบุหรี่ลุง ลุงไม่ดีนะสูบบุหรี่อ่ะ แล้วมันเป็นใครเนี่ย อยู่หน้าเปล่า โอ้ ใส่มองหน้า เฮ้ย ไปกันนะวะ ไปละ อะไรเนี่ย
Hey, how's it hanging, huh?
ไอเนี่ย เฮ้ย ไอเนี่ย ไม่ใส่ชุด ไม่ให้มีสูท ไม่ให้มีไท
I'm fine, thanks.
เวรกรรม
How are you?
สูทเต็มเต็ม ทำไงดีวะเนี่ย เออ เอาไงดี เอาไงดี อ่า ตำรวจไปอยู่หนึ่งนาย ตำรวจเป็นไงบ้าง ดูดิ ใหญ่เป้า ใหญ่เป้า โอ้ เล็กดีว่า ไปแล้ว <laughs> โอเค
Good to see you. What's up?
มึงด่ากูหัวโล้นเลยสัส กูถีบแม่งเลย อ่า เอาไงดี เอาไงดี ทำไงดีวะ ไปดิ ไปดิ เออ เอาละ ดึงนี่ก่อนดิ อ่า ได้เลย ดึงมา
What the fuck?
อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห
What are you looking for, stranger?
มึงมองใครอะไอ้คนแปลกหน้า อือหือ ต่อยไปหนึ่งหมัด พี่เกตเทพมาก อะไรเนี่ย ต่อยทีเรียบร้อย <laughs> อ่า ไอ้หน้า ไอ้หน้าฮิ ไอ้มอไซค์นะ พวกมอไซค์นี่
Who you calling a pussy?
มึงมึงมึงบอกไอ้หน้าฮินะ <laughs> ผมนี่ระยองเลยฮิ ตอนนี้ก็ ต่อยกันมาแล้วตอนนี้ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว โอ้ขอบคุณครับที่ขว้างมา ผมเก็บไปแล้วกัน <laughs> โอ้ มีของแถมไม่บอก อ่า มีตรงนี้อยู่ฮะ มุดไปเลยนะครับ ผมนี่มุดท่อเลย <laughs> โอเค ไม่มีใครอยู่ ไป อ่า นะครับ ตอนนี้ อะไรเนี่ย อีวีเดหลักฐานเก็บมาเลย มีอะไรไหม ไม่มี อ่า เปิดประตูออกไป โอ้โห ต่อยกันมันเลยอ่ะ นะ ไม่อยากต่อยครับ ไม่อยากมีเรื่อง เพราะงั้นต้อง โอ้โห เฉยๆครับ ไม่อยากมีเรื่องครับ ต้องเฉยๆไว้ อ่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องมาเชียร์แถวนี้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ต่อย แม่มันมาก ต่อย ถีบ อ้าว ชิบหาย พังเลย เวรกรรมจริงๆ โอ้โห เอาต่อยนั่นแหละ โอ้ ต่อยทำไม ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเลย ไม่ต่อยกับมึงเนี่ย ไม่ต่อยกับมึง โอเคครับ เอ่อบาร์เทนเดอร์ใช่นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อ เก็บบิลที่ปักบิลนั่นเอง โอเค Talk to bartender มึงก็แอบทำไม เป็นลูกค้า เดี๋ยว เออ
Dude, I work here, okay?
ฉันทำงานที่ นะโอเคอย่าทำดูเออ
Please don't hurt me. I just work here. Uh,
เออ ฉัน ฉัน ฉันอะไร ฉันนะอ้า
barbershop.
ตามผม
Every day, twelve noon sharp.
ทุกๆ วันตอนเที่ยง โอ้โห วดีเหรอ
Hey, Holmes, how's country life?
เฮ้ยไง พวกว่าไงบ้านนอกอ่ะ ชีวิตบ้านนอกเป็นไงบ้างโอเคไหม
Treating you okay? Why don't you pop on over to McGarman's Gun Shop?
ทำไม นายไม่ไป
'Cause I got you an
เมกามอสอ่ะเออไปที่ gun shop มา
present.
อ่าฉันมีเขาเรียกว่ารางวัลไหนอยู่นะฉันมีของขวัญอยู่ โอ้โหเป็น part ที่ง่ายมากๆนะครับผม นะรู้สึกว่าไปถึงสิบนาทีก็หมดแล้วนะฮะ ก็คือ part นี้ก็คือจะมา เกี่ยวกับว่า เออมาหาเบาะแสเกี่ยวกับเลนนี่นะครับนะ พอได้เบาะแสเนี่ยก็รู้ว่ามันอยู่ที่ ร้านตัดผมนะตอนที่ทุกวันเลยนะครับ นะแต่พอถามเบาะแสเสร็จ นะครับเบอร์ดี้โทรมาว่าเออเราไปที่ gun shop ที่ แมกกออะไรไม่รู้อะนะแมคโดนัลอะไรก็ไม่รู้เปล่าว่า นะ ให้ไปที่ร้านนั้นนะครับมันมีของขวัญให้อ่าเอเจนต์สี่เจ็ดอยู่ด้วยนะครับมันคืออะไรนะฮะแล้วต้อง ติดตามชมตอนหน้าครับนะสำหรับตอนนี้ บอกคำเดียวว่าสั้นมากๆนะครับอ่าวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับอ่าสวัสดีครับ